สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ช่องสาวน้อยในชนบท จะพาทุกคนมาชม เสาวรสนะคะ เสาวรสค่ะ พร้อมมะนาวนะคะ สดๆใหม่ๆจากต้นเลยค่ะ เรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เสาวรสค่ะ เสาวรสนะคะ มีทั้งลูกเล็กและก็ลูกใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ เสาวรสนะคะ เสาวรสค่ะ ฝั่งนี้คือเสาวรสนะคะ ฝั่งนี้คือเสาวรสค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะคือมะนาวนะคะ เสาวรสก็จะมีทั้งลูกเล็กและก็ลูกใหญ่ค่ะ สวยสวยนะคะ ชอบทานมากๆเลยค่ะเสาวรส เปรี้ยวอมหวานนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ มะนาวก็เช่นกันค่ะ มะนาวนะคะ ฝานแล้วก็ จิ้มน้ำพริกนะคะ จิ้มพริกเกลือก็ได้ค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ มะนาวมีความเปรี้ยวอมหวานค่ะ ได้วิตามินซีแบบเต็มๆเลยนะคะ เสาวรสก็เช่นกันค่ะ เสาวรสก็มีความเปรี้ยวอมหวานนะคะ ได้วิตามินซีแบบเต็มๆเลยค่ะ มะนาวก็ได้วิตามินซีนะคะ เสาวรสก็ได้วิตามินซีค่ะ ทานทั้งสองอย่างได้วิตามินซีคูณ2นะคะ มะนาวก็มีทั้งลูกเล็กและก็ลูกใหญ่ค่ะ มีทั้งลูกสวยและก็ลูกไม่สวยนะคะ ปะปนกันไปค่ะ เก็บมาต้องล้างน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะทานค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe นะคะ แล้วอย่าลืม กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งให้ดังๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ณ เทศบาลนครสกลนครนะคะ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ และนี่ก็คืออีสานค่ะ และนี่ก็คือต่างจังหวัดนะคะ